สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile ครับก็เรียกว่าไม่บ่อยนักที่เราจะได้มาเห็นคลิปที่แบบเห็นหน้ากันอย่างนี้เนาะหลังจากที่เราไม่ได้อัปเดตมานานพอสมควรนะครับก็คลิปนี้อยากจะมาแจ้งนะครับว่าคลิปบางคลิปในช่องเนี่ยหายไปอาจจะด้วยความที่มีการใช้มีดคมนะครับหรือว่ามีการโดนบาดนะครับทำให้ติดเรื่องความรุนแรงไปเนาะคลิปนั้นมันก็เลยปลิวไปทำให้ อี พี สอนควงมีดบาง อี พี เนี่ยขาดหายไปนะครับผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะมา renovate เรื่องของการสอนเรื่องของคลิปต่างๆในช่องใหม่ดังนั้นหลังจากนี้ถ้าอาจจะเห็นว่าคลิปในช่องนะครับบางคลิปเนี่ยเริ่มหายไปส่วนหนึ่งอาจจะเป็นด้วยระบบที่กลัวว่าจะเกิดความรุนแรงผมก็จะลบออกไปนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยผมลบเองด้วยเพื่อที่จะปล่อยคลิปใหม่นะครับอย่างเช่นคลิปสอนควงมีดเนี่ยเราก็จะมาเริ่มสอนกันใหม่เนื่องจากคลิปเก่าๆที่สอนเนาะก็เรียกว่าค่อนข้างจะนานหลายปีแล้วล่ะซึ่งปัจจุบันเนี่ยในท่าเริ่มต้นท่าต่างๆเนี่ยครับมันมีเทคนิคหรือว่ามีจุดเล็กๆที่คิดว่าถ้าเติมลงไปเนี่ยมือใหม่ต่างๆนะครับสามารถหัดได้ไวมากขึ้นหรือว่าจับจุดได้ง่ายมากขึ้นก็เลยคิดว่างั้นก็ถ่ายใหม่หมดเลยแล้วกันแล้วก็เรียกว่าจะใส่ทุกเทคนิคที่รู้นะครับอัดเต็มลงไปเลยแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือในคลิปสอนทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นใหม่หลังจากนี้นะครับเราจะไม่ได้เห็นกันแบบนี้ละเนื่องจากผมก็กลัวจะมีปัญหาหลายๆอย่างในเรื่องของกฎ YouTube ต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้ากันเท่าไหร่อาจจะเป็นการถือเห็นแค่มุมตัว balisong เลยนะครับแล้วก็เป็นการสอนเนาะแต่ว่าครั้งนี้เราก็จะอัปเดตเรื่องของมุมต่างๆเนี่ยให้ได้เห็นกันมากขึ้นอาจจะมี slow motion เข้ามาทำให้ฝึกควงฝึกทำตามต่างๆนะครับได้ง่ายมากขึ้นด้วยก็รอติดตามดูกันแล้วก็ในส่วนของคลิปสอนทั้งหมดหลังจากนี้เนี่ยคาดว่าจะเป็นตัวซ้อมทั้งหมดเลยนะครับส่วนคลิปโชว์หรือว่าคลิปควงที่เป็นตัวคมเนี่ยหรือว่าจะเป็นคลิปแนว close up นะครับในการโชว์เรื่องการควงเล็กๆน้อยๆหรือว่าความสวยงามของมีดต่างๆนะครับอาจจะมีลงมาบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนส่วนใครที่อยากตามดูคลิปแนว close up ควงโชว์นะครับหรือว่ารูปภาพต่างๆเนาะหลังๆเนี่ยผมจะย้ายไปอัพที่ ไอ จี หมดเลยนะครับดังนั้นก็เข้าไปตามได้ในส่วนของ Reel บน ไอ จี นะครับในนั้นเนี่ยก็จะมีคลิปเกี่ยวกับ balisong หรือว่าเป็นการ close up เป็นการ unboxing ต่างๆนะครับมากมายลองเข้าไปดูกันได้ก็ประมาณนี้ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครกำลังควงมีดอยู่แล้วเห็นว่า อี พี บาง อี พี ขาดหายไปนะครับหรือว่าคลิปไหนขาดหายไปเนี่ยไม่ต้องตกใจอาจจะเป็นการลบหรือว่า renovate ใหม่นะครับเพื่ออัปเกรดให้ดีขึ้นกว่าเดิมในคลิปใหม่ที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้แล้วก็สำหรับการซื้อของหรือว่าอัปเดตข่าวสารอื่นๆนะครับก็ยังเป็นช่องทางเดิมก็คือ Fanpage Flipsmile นั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปสอนควงมีด อี พี หนึ่งที่เป็นการ renovate ใหม่นะครับเข้าใจมากขึ้นอัดแน่นเนื้อหามากขึ้นแล้วก็อัดแน่นไปด้วยเทคนิคต่างๆมากขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ